ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หมู่บ้านสารตี จังหวัดเสียมราฐ กลายเป็นเพียงความทรงจำ เมื่อทหารเขมรแรงบุกเข้ามา และบังคับให้ชาวบ้านทิ้งทุกอย่างเพื่อเดินเท้าผ่านป่าทึบ ไปยังค่ายทำงานหมายเลขเจ็ด ซึ่งตั้งอยู่ในป่าตาย สถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณโบราณ และความตายที่ไม่เคยสงบ นาย เด็กสาววัย สิบหก ปี โศก พี่ชายวัย ยี่สิบ ปี และตายาย หมอยาคนสุดท้ายของหมู่บ้าน ต้องเผชิญกับความโหดร้ายของค่าย และความลึกลับของป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ค่ายทำงานหมายเลขเจ็ดเป็นเหมือนคุกที่ไม่มีกำแพง ล้อมรอบด้วยป่าตายที่ทึบจนแสงแดดแทบไม่ส่องถึง ชาวบ้านนอนในเพิงไม้ไผ่ที่พื้นเป็นดินโคลนเปียกชื้น หนาวเย็นในยามค่ำคืน และร้อนอบอ้าวในตอนกลางวัน นายและโศกถูกบังคับให้ทำงานหนักตั้งแต่รุ่งสางจนดึกดื่น พวกเขาต้องขุดคลองในดินแข็งที่เต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหิน โดยใช้จอบและเสียมที่ด้ามหักจนมือถลอกเป็นแผล บางวันนายเห็นเพื่อนบ้านล้มลงจากความอ่อนล้า และถูกทหารตีด้วยหวายจนลุกขึ้นทำงานต่อ อาหารมีเพียงข้าวต้มที่บางครั้งมีแต่เมล็ดข้าวลีบปนทราย และถ้าทหารอารมณ์ดีอาจได้ใบมันสำปะหลังต้มมาแบ่งกัน ตายายถูกส่งไปทำงานที่กระท่อมเงียบ สถานที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านแห่งความตาย มันเป็นเพิงเล็กๆ ซ่อนอยู่ในเงามืดของป่า ใช้สำหรับเผาศพและจัดการร่างของผู้ที่ถูกประหาร ตายายเล่าให้นายฟังว่า เธอต้องลากศพที่หนักอึ้งไปยังกองไฟ บางศพมีรอยเชือกรัดคอจนผิวหนังฉีกขาด บางศพมีแผลจากมีดที่ลึกจนเห็นอวัยวะภายใน เธอเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกโยนลงกองไฟทั้งที่ยังกระพริบตาได้ ตายายพยายามร่ายคาถาเพื่อปลอบวิญญาณ แต่ทุกครั้งที่ร่าย เธอรู้สึกถึงความหนักอึ้งในอากาศ ราวกับมีบางอย่างจ้องมองจากเงามืด สหายเดชหัวหน้าค่าย เป็นชายร่างใหญ่ที่มีรอยแผลเป็นจากหน้าผากถึงคาง เขามักสวมเสื้อดำเปื้อนคราบสีน้ำตาลเข้ม และพกปืนพกที่ไม่เคยใช้ แต่แค่ชูขึ้นก็ทำให้ทุกคนหวาดกลัว เดชมีนิสัยแปลก คือชอบเดินวนรอบค่ายในยามค่ำคืน พร้อมจุดธูปและวางข้าวเหนียวผสมเลือดไก่ไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ชาวบ้านกระซิบกันว่าเขาทำพิธีเพื่อเอาใจวิญญาณในป่า แต่ตายายบอกว่านั่นเป็นความผิดพลาด เพราะวิญญาณเหล่านี้ไม่ยอมรับการเซ่นไหว้จากผู้ที่มีมือเปื้อนเลือด ชาวบ้านในค่ายเริ่มป่วยด้วยอาการที่ไม่มีคำอธิบาย บางคนมีไข้สูงและพูดจาคล้ายถูกผีสิง บางคนตื่นขึ้นมากลางดึกและเล่าว่าเห็นเงาดำยืนอยู่ที่ปลายเท้า ชาวบ้านชื่อโอม ซึ่งเป็นชายวัยกลางคนที่เคยเป็นครู เริ่มมีอาการแปลกๆ เขานั่งจ้องมองป่าในยามค่ำคืน และพูดถึงผู้หญิงในชุดขาวที่มาหาเขาในฝัน เธอมีผมยาวปกคลุมหน้าและมือที่ยาวจนลากพื้น โอมบอกว่าเธอร้องไห้และพูดว่าเจ้ามาแทนข้าไม่ได้ ไม่กี่วันต่อมา โอมถูกพบว่านอนตายอยู่ใกล้รั้วค่าย ร่างกายบิดเบี้ยวราวกับถูกบีบอัด และใบหน้าติดอยู่ในท่ากรีดร้อง หนึ่งในเหตุการณ์ที่นายจดจำได้ไม่ลืม เกิดขึ้นเมื่อทหารเขมรแรงสั่งให้ชาวบ้านช่วยรื้อถอนกองหินเก่าในค่าย ซึ่งเชื่อว่าเป็นซากศาลเจ้า ขณะที่นายและโศกช่วยกันยกหินออก เธอพบถุงผ้าเก่าที่เต็มไปด้วยเครื่องรางทำจากไม้แกะสลักและกระดูกสัตว์เล็กๆ เมื่อสัมผัสถุงนั้น นายรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลจากปลายนิ้วสู่แขน และได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนมาจากในหัวของเธอ คล้ายคำสาปในภาษาเขมรโบราณ โศกบอกให้เธอวางถุงลงและอย่าสัมผัสอีก แต่คืนนั้นนายฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ที่ขอบเตียง เธอยื่นมือที่ยาวผิดปกติมาจับหน้า และเมื่อนายตื่นขึ้น เธอพบรอยนิ้วมือสีแดงจางๆบนแก้ม อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อทหารเขมรแรงชื่อสหายเรง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย ถูกส่งไปตรวจสอบป่า หลังจากมีรายงานว่าชาวบ้านพยายามหลบหนี เรงเป็นคนที่ชอบตีเด็กด้วยไม้ไผ่ และหัวเราะเมื่อเห็นคนร้องไห้ เขาเข้าไปในป่าพร้อมไฟฉายและปืน แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทหารที่ไปด้วยกันวิ่งกลับมาด้วยสีหน้าซีดขาว พูดจาติดขัดว่ารู้สึกถึงบางอย่างที่ตามมาในป่า เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบไฟฉายของเรงวางอยู่ที่ขอบป่า ตัวหลอดไฟแตกและมีรอยเล็บขูดยาวบนด้าม ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเขาถูกผู้พิทักษ์ผีป่า วิญญาณโบราณที่มีเขากวางและตาแดง ลากตัวไป เพราะเขาลบหลู่ป่าด้วยการทิ้งศพโดยไม่ทำพิธี คืนหนึ่งเกิดพายุฝนหนักจนค่ายเต็มไปด้วยโคลน ทหารสั่งให้เผาศพจำนวนมากในกระท่อมเงียบเพื่อกำจัดหลักฐาน ตายายเล่าว่า ขณะที่กองไฟลุกโชน เธอเห็นเงาไร้หน้านับสิบยืนเรียงกันเป็นวงกลมรอบกระท่อม มันไม่ขยับแต่ราวกับกำลังดูดซับควันจากกองไฟ ชาวบ้านในค่ายเริ่มได้ยินเสียงร้องครวญจากป่า คล้ายคนร้อยคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ นายรู้สึกถึงความหนักอึ้งในอก และเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นเด็กเร่ร่อนสามคน ยืนจูงมือกันท่ามกลางสายฝน ร่างของพวกมันเปียกชื้น แต่ไม่มีน้ำหยดลงพื้น เธอหลับตาแน่นและภาวนาให้ถึงเช้า ป่าตายที่ล้อมรอบค่ายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ต้นไม้สูงใหญ่มีรอยขูดยาวที่ดูเหมือนรอยเล็บมนุษย์ และบางต้นมีคราบสีน้ำตาลเข้มที่ไม่รู้ว่าเป็นยางไม้หรือเลือดแห้ง กลิ่นเน่าเหม็นลอยอยู่ในอากาศ โดยเฉพาะบริเวณที่เชื่อว่าหลุมศพ หมู่ ชาวบ้านที่ถูกส่งไปเก็บฟืนในป่า มักกลับมาด้วยสีหน้าหวาดกลัว บางคนเล่าว่าเห็นรอยเท้าเล็กๆ ปรากฏขึ้นเองบนพื้นดินเปียก และบางคนได้ยินเสียงร้องกล่อมเด็กที่ขาดหายเป็นช่วงๆ เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในป่า เกิดขึ้นเมื่อนายและโศกถูกส่งไปตัดไม้ไผ่ใกล้ลำธารขณะที่ทำงาน นายได้ยินเสียงใบไม้กรอบดังจากด้านหลัง เธอหันไปแต่ไม่เห็นอะไร จนกระทั่งรู้สึกถึงลมหายใจเย็นที่ต้นคอ เมื่อมองลงไป เธอเห็นมือเล็กๆสีขาวซีดโผล่จากพื้นดิน จับข้อเท้าของเธอแน่น เธอกรีดร้องและดึงขาออก โศกช่วยตีพื้นด้วยไม้จนมือนั้นหายไป แต่ทั้งคู่เห็นรอยนิ้วมือสีแดงบนข้อเท้า คล้ายรอยไหม้ที่เจ็บปวดเมื่อสัมผัส ตายายบอกภายหลังว่านั่นเป็นฝีมือของเด็กเร่ร่อน วิญญาณของเด็กที่ตายอย่างทรมาน และพยายามดึงคนเป็นให้ลงไปอยู่ด้วยอีกครั้ง หนึ่ง ชาวบ้านชื่อนก ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่พยายามรักษากำลังใจด้วยการร้องเพลงเก่าๆ ถูกส่งไปขุดหลุมในป่าเพื่อฝังศพ เขากลับมาด้วยอาการตัวสั่น และเล่าว่าเห็นผู้หญิงในชุดขาวนั่งร้องไห้อยู่บนกิ่งไม้สูง เธอมีผมยาวปิดหน้าและร้องเพลงด้วยเสียงที่เหมือนลมพัดผ่านโพรงไม้ นกพยายามวิ่งหนี แต่รู้สึกเหมือนขาของเขาเคลื่อนไหวช้าลง ราวกับถูกบางอย่างกดทับ คืนนั้นเขานอนสมด้วยไข้สูง และพูดถึงหลุมที่ไม่มีวันเต็ม ก่อนจะหายตัวไปไม่วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรองเท้าของเขาวางอยู่ใกล้หลุมศพที่เขาขุด ราวกับถูกทิ้งไว้เป็นเครื่องหมาย ตายายเล่าว่า ป่าตายไม่ใช่ที่อยู่ของวิญญาณมนุษย์ แต่ยังมีอารักขเทวะ หรือผู้พิทักษ์ผีป่า วิญญาณโบราณที่ปกป้องผืนป่ามานานนับศตวรรษ มันมีร่างกายเหมือนมนุษย์ แต่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และใบไม้ เขากวางแตกกิ่งก้าน และดวงตาเรืองแสงสีแดง ชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อลาน อ้างว่าเห็นมันยืนอยู่เหนือหลุมศพหมู่ในคืนที่มีหมอกหนา มันชี้ไปที่ทหารเขมรแรงที่กำลังลากศพ และในเช้าวันนั้น ทหารคนนั้นถูกพบว่านอนตายในป่า ร่างกายบิดเบี้ยวราวกับถูกบีบด้วยมือยักษ์
ความโหดร้ายของสหายเดช และความน่าสะพรึงกลัวของป่า ทำให้นายโศกและตายายตัดสินใจหลบหนี พวกเขารู้ว่าการอยู่ในค่ายต่อไปหมายถึงความตาย ไม่จากทหารก็จากวิญญาณ โศกแอบขโมยมีดจากครัวและเก็บเมล็ดข้าวแห้งไว้ในถุงผ้าเล็กๆ ตายายเตรียมเครื่องรางที่ทำจากใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ กระดูกไก่ที่ผ่านการร่ายคาถา และดินจากศาลเจ้าเก่าที่เธอซ่อนไว้ เธอบอกว่านี่เป็นเครื่องรางที่อาจปกป้องพวกเขาจากวิญญาณ แต่ไม่มีอะไรรับประกันได้เมื่ออยู่ในป่าตาย คืนก่อนหลบหนี ตายายทำพิธีในเพิงพักโดยใช้ธูปและร่ายคาถาโบราณที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เธอขอให้วิญญาณในป่าปล่อยทางให้พวกเขา แต่ขณะที่ร่ายคาถาธูปดับลงเอง และนายรู้สึกถึงมือเย็นๆสัมผัสที่ไหล่ เธอหันไปแต่เห็นเพียงเงาดำที่เคลื่อนผ่านหน้าต่าง โศกพยายามปลอบว่านั่นเป็นแค่เงาต้นไม้ แต่ตายายมีสีหน้าหนักใจ เธอบอกว่า วิญญาณรู้ว่าเรากำลังจะหนี และบางตนอาจไม่ยอม คืนที่หลบหนี ป่าตายเงียบจนน่ากลัว ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด นายโศกและตายายวิ่งฝ่าความมืด โดยมีเพียงแสงจันทร์เป็นแนวทาง ขณะที่วิ่ง นายได้ยินเสียงใบไม้กรอบดังเป็นจังหวะ ราวกับมีคนเดินตาม เธอเห็นเงาเด็กเร่ร่อน ยืนอยู่ข้างต้นไม้เป็นระยะระยะ ร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยเสียงที่ขาดหาย ตายายบอกให้ทุกคนเดินต่อไปและอย่าหยุด เพราะการหยุดอาจทำให้วิญญาณมีโอกาสเข้าถึงตัว เมื่อใกล้ถึงชายแดน เสียงตะโกนของทหารเขมรแดงที่ตามมาดังขึ้น นายรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากผืนดิน และเมื่อมองย้อนกลับไป เธอเห็นผู้พิทักษ์ผีป่ายืนสูงเด่นท่ามกลางหมอก มันยกมือที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ชี้ไปที่ทหาร และเงาดำนับสิบพุ่งออกจากพื้นดินราวกับกลืนร่างทหารเข้าไป เสียงกรีดร้องของทหารเงียบลงในพริบตา นายโศกและตายายรอดถึงชายแดนไทยด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนล้าและใจที่หวาดกลัว พวกเขาเล่าเรื่องราวของค่ายหมายเลขเจ็ดและป่าตายให้ผู้ลี้ภัยฟัง บางคนเชื่อว่านั่นเป็นเพียงความกลัวที่ทำให้เห็นภาพหลอน แต่บางคนที่เคยผ่านบริเวณนั้นยืนยันว่าได้ยินเสียงร้องไห้และเห็นรอยมือสีแดงบนต้นไม้ หลังจากการล่มสลายของเขมรแดงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ป่าตายกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ชาวบ้านเล่าว่าบางคืนยังคงได้ยินเสียงร้องเพลงกล่อมเด็กและเห็นเงาดำเคลื่อนไหวในหมอก และผู้ที่กล้าเข้าไปในป่ามักกลับมาด้วยรอยขีดข่วนที่อธิบายไม่ได้หรือไม่กลับมาอีกเลย เมื่อนายโศกและปลายายถึงชายแดนไทย ร่างกายของพวกเขาอ่อนล้า มือและเท้าเต็มไปด้วยแผลถลอกจากหนามและกิ่งไม้ในป่าตาย หัวใจของพวกเขายังเต้นแรงจากความกลัวที่ไม่อาจลบเลือน ภาพของผู้พิทักษ์ผีป่าที่ยืนสูงเด่นท่ามกลางหมอก มือที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ชี้ไปยังทหารเขมรแดงที่ถูกเงาดำกลืนหายไปยังคงติดอยู่ในใจของนายราวกับรอยแผลที่ไม่มีวันหาย เธอรู้สึกได้ถึงสายตานับร้อยจากความมืดของป่าตายที่จ้องมองพวกเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ข้ามพรมแดน ในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทย พวกเขาเล่าสู่กันฟังอย่างเงียบๆด้วยใบหน้าซีดขาวราวกับคนตาย ตายายเล่าเรื่องราวของค่ายหมายเลขเจ็ดและป่าตายให้เพื่อนผู้ลี้ภัยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอเล่าถึงเงาไร้หน้าที่ลอยอยู่ในเงามืด เด็กเร่ร่อนที่ร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยเสียงที่ขาดหาย และผู้พิทักษ์ผีป่าที่มีเขากวางและดวงตาแดงก่ำ ผู้ลี้ภัยบางคนนิ่งฟัง บางคนส่ายหัวราวกับไม่เชื่อ แต่มีชายชราที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเคยผ่านบริเวณนั้นในช่วงสงคราม พูดขึ้นว่า
ป่าแห่งนั้นไม่ใช่ที่ของคนเป็น มันเป็นที่ของวิญญาณที่ไม่มีวันสงบ เขาเล่าว่าเคยเห็นรอยมือสีแดงบนต้นไม้ในป่าตาย และได้ยินเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืนโดยไม่มีที่มา หลายปีต่อมา หลังจากการล่มสลายของเขมรแดงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ข่าวลือเกี่ยวกับป่าตายยังคงแพร่กระจาย ชาวบ้านในเสียมราฐเล่าว่า ป่าแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ผู้ที่เข้าไปมักไม่กลับออกมา หรือหากกลับมาก็กลายเป็นคนละคน บางคนเล่าถึงรอยเท้าเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นเองบนพื้นดินเปียก บางคนเล่าถึงกลิ่นเน่าเหม็นที่โชยมาพร้อมลมเย็นผิดฤดู และบางคนเล่าถึงเงาดำที่ยืนนิ่งอยู่ข้างต้นไม้ในคืนที่ไร้ดวงจันทร์ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างทรมานในยุคเขมรแดงยังคงวนเวียนอยู่ในป่า ผสมผสานกับวิญญาณโบราณของป่าที่โกรธแค้นจากการถูกก่อกวนด้วยเลือดและความตาย นายและโศกพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศไทย แต่ตายายเลือกที่จะกลับไปยังกัมพูชาหลังสงครามสิ้นสุด เธอบอกว่าต้องไปทำพิธีปลอบวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในป่าตาย เพื่อให้พวกเขาสงบลงได้บ้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอรอดชีวิตจากการกลับไปครั้งนั้นหรือไม่ เพราะหลังจากนั้นไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของตายายอีกเลย ชาวบ้านบางคนบอกว่าเธออาจถูกวิญญาณในป่าดึงตัวไว้ เพราะรู้มากเกินไปเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณที่ถูกลืม เรื่องราวของค่ายหมายเลขเจ็ดและป่าตาย สะท้อนความโหดร้ายของยุคเขมรแดงที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน และทิ้งรอยแผลไว้ในใจของผู้รอด ความตายที่ไม่เป็นธรรมในป่าแห่งนั้นไม่ได้จบลงเพียงแค่ร่างกายดับสูญ แต่กลายเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นและความสิ้นหวัง เงาไร้หน้า เด็กเร่ร่อน และผู้พิทักษ์ผีป่า ไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก แต่เป็นคำเตือนจากปากชาวบ้านที่รอดชีวิตมาเล่าว่า ความชั่วร้ายที่มนุษย์กระทำต่อกัน สามารถปลุกบางสิ่งที่เก่าแก่และน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ามนุษย์ให้ตื่นขึ้น คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่า วิญญาณเหล่านั้นยังคงอยู่ในป่าตายหรือไม่ หรือบางทีพวกมันอาจไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในป่าแห่งนั้น ลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าคุณเดินอยู่ในป่าที่ยามค่ำคืนเงียบจนน่ากลัว ได้ยินเสียงร้องเพลงกล่อมเด็กจากความมืด หรือเห็นรอยมือสีแดงบนต้นไม้ คุณจะกล้าพิสูจน์ความจริง หรือจะวิ่งหนีเหมือนนายและโศก ถ้าคุณคิดว่าตัวเองกล้าพอ ลองค้นหาคำตอบด้วยตัวเองดู แต่จงจำไว้ว่า บางสิ่งในเงามืดอาจกำลังรอคุณอยู่ และมันอาจไม่ยอมให้คุณกลับออกมาเล่าเรื่องราวของมัน